อ่าสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะออกมาโคกดองหน้าอีก นะครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศเศร้าๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับโอ้แดดกำลังออกพี่น้อง นะครับบรรยากาศกำลัง เย็นสบายบ่ถึงกับหนาวมาแถวนี้บ่หนาวนะครับ อ่ะต้นไม้ของเฮานะครับหลังจากได้ฟางเขามาคุ้มนะครับพี่น้อง หลังจากได้ฟางเขามาคุ้มรักษาความชื้นในดินนะครับ ก็เฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮาซื่นเขียวอยู่ตลอด นางเอกเขากำลังเก็บหมักทั่ว คาดว่าเช้านี้คงจะมีตำหมักทั่วบ่ อ่านว่าสิปิ้งปลาน้ำมันแมนบ่นี่ ยังหนาวอยู่นะครับเอานะครับหลังจากได้คุ้มฟางเขาไปแล้วก็โนดน้ำไปนะครับก็เริ่มเติบใหญ่แล้วต้นไม้เขาเนาะพักขา นะครับยังบ่ทันแตกยอดอยู่นะครับเพิ่งใส่ปุ๋ยไปมะพร้าวตัวนี้ว่ามันสิมับนะครับพี่น้องนะแตกใบอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับ แท่งใบอ่อนแล้วกำลังเขียวงามเลย นะครับได้ใส่ฟางเข่าหรือเฟื่องเข่าคุ้มรักษาความชื้นในดินเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ใกล้สิได้ซิมแล้วตัวนี้ กำลังโตวันโตคืน โตวันโตคืนเหมือนข้าวถูกฝนฟ้าใหม่ ยิ่งสดยิ่งใสหัวใจพี่ยิ่งผวา ใกล้สิได้ซิมแล้วเนาะ นะครับบรรยากาศให้อารมณ์ศิลป์ก็ออกตัวบัดนี้ <laughs> นักร้องเก่า หมอลำเก่าพร้อมผู้ผู้หนึ่ง จะได้กับผู้นี้ซ้ำตัวหัน อ่ะหลังจากคุ้มด้วยฟางเขานะครับพี่น้องก็เฮ็ดให้ ใบเขียวสดชื่นขึ้นมาบัดนี้นะมะเงาะของเราเริ่มแตกใบอ่อนแล้วพี่น้อง นะครับ คลุมด้วยฟางข้าวแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก นะครับปุ๋ยหมักเขาใส่ลงไปใน ใต้โคนต้นนี่แหละเนาะปุ๋ยที่ห่อๆออกแล้วแล้วก็คลุมด้วยฟางเขานะครับก็เฮ็ดให้ สดชื่นสดชื่นนะโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าเฮากอบักง่าย นะครับเจ้านั้นก็แท่งปี เจ้านั้นก็ออกปีออกนั่นนะครับ สำหรับหมักพริกนะครับเก็บกินอยู่ตลอดพี่น้องเนี่ยนะครับ เก็บกินอยู่เรื่อยเนาะนะครับหลังจากเขาได้ปุ๋ยได้ความชื้นมากอะ ทยอยออกหมากนะครับบืดกินมาเนี่ยนะครับนี่หมากพร้าวห้องกำลัง เนี่ยที่จริงต้นอยากเหลืองๆเลยพี่น้องนะครับอยากเอาไม่อยากไปมากินมาเนี่ยไม่แต่อยากนั่นแท้ นะครับพอได้ปุ๋ยได้ความชื้นไปก็เริ่มเขียวแล้วสำหรับหมากพร้าว พี่เข้ากับทยอยออกมันนี่คาดว่าจะตำแก้ว ตำหมักทั่ว ปิ้งปลาบ่เดี๋ยวปีหน้าได้ ทยอยเต็มรูปแบบ <coughs> เดี๋ยวคนใจเส้นทงจะเลี้ยงกบนะพี่น้องนะครับ มาตำหมักทั่วปิ้งกบอยู่กลางทงมันก็ว่าบรรยากาศสุดยอด เดี๋ยวปีนี้เพิ่งลงมือเนี่ยครับยังสุกละหกอยู่ยังพอท่านพร้อมนะครับปีต่อต่อไปบ่เนี่ย นะครับฟังที่ว่างๆเนี่ยอาจจะเป็น กระสังกบก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวจะเบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องค่อยๆเป็นค่อยไปก้าวทีละก้าวเฮ็ดหลายอย่างหลายบ่ไหว นะครับแล่นหนาแล่นหลังหักแตกเด้เนาะ นะครับอ่ะกำลังไงกำลังงามพี่น้องเอาบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้ามาฝากมุมเก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือความสวยความงามความเขียวความสะอุ่มของต้นไม้เฮานะครับมู่ทางพี่ นางเอกเฮาคุ้ม โคนต้นด้วยฟางข้าวคามิตรก่อใหญ่ๆพี่น้องนะครับ มีท่านผู้ชมแฟนคลับหลายท่านนะครับ บอกว่าปลูกยังกะงามปลูกยังกะงามปลูกขายให้มันรวยแน่น่าเศร้าทุ่งว่าซั่น
บ่มีเครื่องสูบน้ำเนาะ
หาบน้ำขึ้นจากนี้แล้วพี่น้องนี่บ่ไหวแล้ว ถือเลขนี่ซื้อแน่นอนเครื่องสูบน้ำให้นางเอกนี่นะครับ เพิ่นว่าปลูกยังกะงามปลูกยังกะงามนี่มามักพร้าวอันนี้พี่น้องนี่สิท่วมหัวแล้วข้าวเดียว บ่มันน้ำหอมด้วยนะนั่นเป็นมักพร้าวกะทิมักพร้าวแกงนะครับพี่น้องนะครับเอามาใส่ไว้มุมนี้เนาะนะครับ ผู้ใดเห็นค่าก็โอ้ปลูกยังกะงามฝีมืออีหลีสอง คู่นี่ว่าซั่นว่า ปลูกขายมันรวยแน่ๆว่าซั่นรวยแล้วก็ไปสิอยู่ยากแล้วพี่น้องเนาะค่อยเป็นค่อยไปเอาพออยู่พอกินดีกว่า รวยหลายบัก น้อยผู้นั้นมาผู้นี้มาข้านต้อนรับ <laughs> ปัจจุบันหมอบอกไปแต่กูบ่ไปเลยว่าเนี่ย <laughs> อ่ะยินดีต้อนรับด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อ่ะนี่เนี่ยปลูกง่ายก็สิเป็นหมากอันนี้ละนี่ มังเงกฝรั่งนี่พี่น้อง <laughs> นี่ มังเงกฝรั่งโอ้นางเอกภูมิใจเสนอผักหอมแบงเพิ่นเพราะว่าผักหอมแบงเพิ่นงามงาม ตำปุ๋ยเข้าไป ฟางเข่าคุ้มเข้าไปอีก
ปุ๋ยมักเจ้า
ปาด
ก็เอามาหว่าน
นางเอกมาซ้ำปุ๋ยมักเข้าไปอีกวังสองสามหมื่น ปาดพี่น้อง ปาดสมเขาเจ้าวายหรือปลูกยังก็งามคู่นี่ว่าสัตว์ปลูกให้มันรวยแน่น่าสิเนี่ย ได้จักสามให้หน้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เดี๋ยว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 นะครับค่อยเป็นค่อยไปปีสิมาเนี่ยกัน ได้เครื่องทุ่นแรงนี่เมียนเพื่อคักอยู่ดอก โดยเฉพาะหน้าให้นี่ละได้ขนฝุ่นขนปุ๋ยมาใส่ไว้หลายแล้วนี่ นี่นะครับเฟื่องเน่าเฟื่องยังม้วนต้องใส่ ไถกบไถพ่วนเขานี่ ปุ๋ยหมักเขาตำเขาอีกนี่ก็ มาปลูกก็สิบ่คักไปยังบ่เนี่ยเพิ่งสะอ่อนผักหอมนางเอกเขาเลยนะดูนะ ปลูกได้มาปลูกได้คักได้แน่แท้ นะ แต่ว่าคันปลูกหลายสิเป็นช่วงนี้บ่บ่ล่ะเบิ่งบ่ทั่ว มันจะมาหยองมาแหยงซะบ่อันนี้มันหน่อยซื่อๆ <laughs> คือเก่าบ่
เป็นคือเก่าหั่นล่ะ
ได้ปุ๋ยดีเนาะ
กับคนใส่
ผู้ผลิตปุ๋ยก็อยู่นี่ นักวิชาเกินก็อยู่นี่ <laughs> งามซะตัวบ่นี่พุ่นน่ะเบิ่งโอ้ยปุ๋ยนางเอก
เบิ่งมะเขือเทศปลูกอันที่กินไว้
มะเขือเทศปลูกแซมกับหมักทั่ว อ่ะหมักทั่วไหวไปกันยั่งมะเขือเทศมะเขือเลียนเข้าไว้แต่ใส่ตำหมักทั่ว นางเอกว่าจะทายหนาหนาพระท่านล่างพระท่าน มันสิขึ้น
แต่ทั้งมัน
อืม
ต้นมันอุดมสมบูรณ์แน่อันพูน่ะ
ใส่ล่ะ บอยพี่ให้น้องเบิ้งหมากบอกก็โอ้พี่
กำลังเป็นหมาก
อ๋อ กำลังเป็นหมากมะเขือเทศเท้าเขือที่กินก็เจ้าเห็นเอาเสือกฟางมาขึงบ่ให้มันเฟื่อน้ำดินนะ
มันบ่เป็นหยังมันมีอัน
มีเฟื่องเฟื่องห้องอยู่
เฟือง จ้ะให้มันนอนโลด
โอ้เขือเทศนางเอกเฮา ใส่ตำบักหุ่งตัวบัดบักหุ่งเตี้ยเฮาก็มีแล้วเนาะ เขือเทศก็มีแล้วมักพริกก็มีแล้วมันก็เบิดทันตัวบัดนี้ จะอ่อนแต่หอมนี่ละแปลงเดี๋ยวเอายอดเนี่ยมันคือโพดโพดเถอะเนี่ยใส่ปุ๋ยสูตรได้ก็แนะนำพี่น้องด้วย
ปุ๋ยพ่อใหญ่คนใจเศร้าทุ่งมักค่ะ
ปุ๋ยหมักสูตรขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องสูตรเดียวกับที่เฮ็ดดินปลูกนั่นแหละนะครับเนี่ย
เอามาหว่านใส่
นี่พี่น้อง
เอาเฟืองคุ้มแล้วก็หว่านใส่ ใส่หลายไปได้กระบ่เปื่อยขั้นปุ๋ยมักถ้าปุ๋ยบ่มักหั่นใส่โลดเปื่อยหอมหอมสิเปื่อย
อืมคือใส่หลายไปได้กับบ่เปื่อยเนื่องจากว่าเฮาหมักได้ที่แล้ว
ถ้าถ้าปุ๋ยบ่มักหั่นใส่ละเปื่อย
ความร้อนก็บ่มีแล้วว่าเถอะใส่มีแต่
จ้ะ
เป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย นะเช้านี้นางเอกเฮาเล่มหมักทั่วที่เก็บหมักทั่วหมากไปแล้วล่ะ สิไหวแล้ว
สิไหว้แล้ว
เล่มพอได้กินเนี่ยปั่นกันไปเนี่ย เขาท่าเขาท่าสุด ไม่ยังล่ะ คุณน่ะก่อค่านางเอกเฮาเจ้านายเขาก็ได้ หนึ่งนอค่าใส่ปลาใส่ต้นนี้พี่น้องเนี่ย
พี่น้องมาเยี่ยมกันหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่าแล้วเนี่ยโอ้โหคือแห้งแท้ทั้งนี่เขาไม่ได้หดบ่
ค่ะตำบักทั่ว ยามฝนก็ตำบักแตงบักแตง
อืม บ่อึดจะกินซะนะ อ่ะ อ่ะหมักพริกหมักมาดก็พอได้กินพี่น้องนะครับ หมักกระทันใหญ่เฮาแซ่บอยู่เดี๋ยวสิมาแต่งกิ่งเขา เพราะว่าเสี้ยนหมักกระทันเพิ่นแนะนำว่าอย่าปล่อยให้มันเท้าเครือข้างหลายเพิ่นตัดแต่งกิ่งให้มันแนวนี่ กระทันใหญ่เด้พี่น้องนี่ ซึ่งเป็นหมากปีแรก พักกันเมียนเลย <laughs> มันแซ่บ
แซ่บเนาะ อยากได้บักกะทันเทพหน่วยเฮากับปั้นนะปลูก
พันแอปเปิลว่าซั่นนางเอกว่าน้อยห้าวกำปั้นนี่กินน้อยเดียวอิ่มเลยว่าซั่นเด้
จ้ะอยากได้ อยากได้ อยากได้พันธุ์นั่นแอปเปิ้ล
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาตลาดนัดต้นไม้มานี่ไปเลยเฮาจะสั่งทางเพจบ่ มันจะมากระทันตัวก็ไม่ได้สั่งทางเพจ มาหอดเป็นมากระทันกระดูกก็มี อ่ะหลังจากคุ้มเฟื่องเลยรู้สึกว่าจะเขียวขึ้นดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเขียวงามเลยต้นไม้ต้นไหลเฮาก็ได้ นะครับ <coughs> ป่ากล้วย นี่ก็น้ำ อ่ะ นี่มักฮงเตี้ยนางเอกเฮา เตี้ยอีหลีพี่น้อง <laughs> ต้นคืบเดียว หมากเสย อยู่ข้างหมากพร้าวน้ำหอม นะครับหมักพริก ไว้มาทางนี้ นี่ก็ป้าหมักพริก พอได้เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ ละมุดก็กำลังโตวันโตคืนคือกัน ผักขา ออกยอดแน่บ่ได้กินลูกเดียว นี่หมักพริกนางเอกเข้า นะครับอ่ะออกมาอยู่ทงขับบ่ข้านกับบ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องนะครับอ่ะหมักพร้าวเขากำลังใหญ่กำลังโตพี่น้องนะครับได้ปุ๋ยมากกับแท่งยอดขึ้นมาแล้วนี่ ผักขา นางเอกตัดเขาไปกินเออนางเอกเขาตัดไปกินนี่ กำลังแท่งยอดมาอีกเลยนะครับ อ่ะฟังทั้งนี้ เป็นฟังของกินมันเนาะพี่น้องเนาะ เขียวอึ้งตึงเลย อ่า คือแล้วพี่น้องบัดนี้ โขกน้องหน้าเฮาปลูกเน้นปลูกกินซะก่อนนะครับ เน้นกินซะก่อนเน้นให้เลี้ยงเจ้าของกุ้มซะก่อน จังอ่านอวยไปทางอื่นนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงเลี้ยงเจ้าของนะพี่น้องเนาะ นะครับโครงการโคกน้องหน้าปลูกอยู่ปลูกกินซะก่อน ครับเหลือกินเขาจังว่าจำหน่ายจ่ายแจกไป แรงน้ำก็มีแล้วบัดนี้ปลาก็บึมบัมบึมบัม
นี่แหละอุปกรณ์ตักหดก็ได้
อ่ะยังมื้อเช้านางเอกเขาออกกำลัง แขนอันเลี้ยวงามกลายเป็นแขนกล้ามแล้วปานนักมวยแล้วหิวแต่น้ำไร
แขนแขนเอาขึ้นข้ามหมดแล้ว
แขนขึ้นกล้ามไปแล้วบ่กล้าใส่เสื้อแขนสั้นกล้ามใหญ่ <laughs> หน้าสวยแต่ว่ากล้ามบักใหญ่หนึ่ง
หิวน้ำเนาะ
ตบผัวได้ฟ่วงลงแล้วกำลังดี หิวน้ำดูไร
มันค่อยก็หาบหัวเพื่อที่ว่าหดให้สุกเนาะ อ้อมจ้า
อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งมัน ก่อได้ก็มีแตะก่อฮักนี่ที่เขาใจแซ่ทุ่งเอาอัน อันนั้นมาใส่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่นะครับนี่ นี่เด้อทยอยแตกขึ้นมาแล้วพี่น้องนอเขา ทยอยขึ้นมาเป็นนอที่จริงซ้ำนี่เราพอดีเก็บเลยนอคาเนาะจะท่านให้ใบหลาย นะครับนี่พูดนะโอ้นออ่อนหลายบ่นี่พี่น้อง พี่นะนออ่อนทางในมันก็มี หลังจากคุ้มปุ๋ย คุ้มฟางเขาให้นะครับ อันนั้นตะไคร้หอมปลูกไว้ทะไลแมง อะมาอื้อหน่อยอ่ะ
แตงอันนึกกำผ้า
พอดีอ้อมใส่ ปลาดุก
น้องบักแตงอัน แตงอัน
แตงยังไงนะ
แตงจริง
เอาหมักแตงไทยพี่น้องแตงกำผ้าโอ้ย
แตง แตงจริง
แตงกำผ้า
แตงกำผ้า
เดี๋ยวมีหน่วยเดียวเบิดเครือมีหน่วยเดียวเออหมักแตงกำผ้า เอานะครับพี่น้องกำลังจะได้กิน ไว้มาท่านี่กับมักพริกมากๆกำลังเป็นหมากฮะ จะให้ได้อึด อันนี้ก็เตรียมไว้ทำปลูกยังไงปลูกผัก
ปลูกผักจ้ะ
อ้าวสลัดใกล้สิได้ห่อกับปิ้งปลาเลยพี่น้องจากมาย่องมาแยง <laughs> แต่กี้บกล้าทายจากไอ
อันนี้หอมอันที่ว่าปลูกไม่
หอมปลูกไม้กำลังงามพี่น้องกำลังขึ้นพ้นท่อขึ้นมานี่
กำลังงาม
หอมบัวนะครับ อ่ะนะครับทั้งเบิดทั้งม้วนกะ จากปุ๋ยหมักที่เขาเฮ็ดขึ้นเองนะพี่น้องเนาะสูตรก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วบอกทุกคลิปทุกคลิปนะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดปุ๋ยว่าใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่นะครับ เอาผู้บางท่านก็บอกว่าข่อยบ่ซื้อน้ำเจ้าดอกบ่เพราะว่าเจ้าบอกสูตรบ่แล้วเอาก็บ่เป็นหยังเนาะขอเฮ็ดใส่เนาะพี่น้องเนาะ
พ่อพี่เขาพ่อพี่
อืม กำลังงามผักอีตูหมักพริก หอมตัวนี้นางเอกว่าเสียไว้แต่เอาแนวปล่อยให้ลงหัวสักก่อนประสานหอมแบง อันนี้มักอึกมะเขือคายใส่ตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะนี่กำลังเป็นหมาก มะอึกมะเขือคาย ถือว่าเป็นไม้โบราณนี่พี่น้องนี่นะครับ พี่น้องสิบ่ค่อยเห็นแล้วนี่ มะอึก หรือมะเขือคาย ตัวนี้ก็กำลังงาม อ่ะนะครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนเท่านี้โอ้มันกิน อันนั่นสิเบิดแล้วตัวนี้ มันมากินฟางมักจนสิเบิดแล้วเดี๋ยวใส่ชะทุ่งจะได้หาฟางมาลงไว้อีกพี่น้องแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกทับเข้าไปอีก แสดงว่าปลาปลามากินวันออกมาเลียนจวดจ้าจวดจ้าดอกนี่ มาแหบกินเฟื่องเลยพอพวกปลาตะเพียนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวน้ำมันงวดลงก็หนีจะน้อยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเอาปลาตะเพียนขึ้นมา ปั่นพี่ปั่นน้องเบิ้งย่างนะครับพี่น้อง อ่ะกระเดาใบล้นบัดนี้เตรียมสิออกดอกนี่พี่น้องบัดนี้กระเดาแซบ มากระเดาต้นนี้เนี่ยเอาหัวว่ามันอายุสิเขาสี่สิบปีแล้วบ่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งกระเดาโบราณ พร้อมกับคนใจชาวทุ่งใหญ่เลยล่ะครับกระเดาก้นต้นนี่เนาะ นะครับ จำได้ว่า เรียนอยู่ปหนึ่งถึงปสองนี่แหละนะครับกระเดาต้นนี้ เท่าแม่นเอามาปลูกไว้นะครับแต่กินเป็นโพ่นบักใหญ่อยู่นี่ จนเอิ้นโพ่นผักกระเดาเท่าซุมือนี่ นะนะครับไม้กระเดา ที่จริงใครบ่จะกินผักเขานี่ก็สามารถตัดเลื่อยได้ได้พี่น้องไม้กระเดาหรืองามเพื่อนนี่ อ่ะเริ่ม ใบร่นแล้วนะครับใบร่นแล้วเตรียมสิปงอ่อนแล้วนะครับ เตรียมสิปงอันนั่นเตรียมสิปงดอกละ เตรียมออกดอกแล้วสำหรับผักกระเดา ผักเม็กผักกระเดา อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนที่นี่นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจะพ้อกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกับพ่อใจชาวทุ่งนะครับเมื่อนี้ออกมาโคกหนองนาเฮานะครับส่วนที่บ่ได้เฮ็ดหยังปล่อยเป็นหน้าแห้งมันก็แห้งสิล่ะพี่น้องนะครับ ก็บ่น่าดูปานใดเนาะถ้าเฮาปลูกสิ่งปลูกของไว้นะครับความเขียวความสะอุ่มก็ มีนะครับเบิ่งแล้วก็สดชื่นแจ่มใส เบิ่งต้นจานที่คนใจชาวทุ่งปลูกไว้พี่น้องนี่ ปลูกวังฝนน่ะนะวังดำหน้านะครับพี่น้องนี่ ได้เบี้ยน้อยๆมาจากสิยั่งบ่ยั่งปรากฏว่าใหญ่แล้วดอกจานเจ้านะก็ เดือนสี่เดือนห้าไอ้ มาเนี่ยก็ดอกสีแดงซะแล้วบ่เกินสามปีได้เบิ่งดอกนะครับพี่น้องนี่ บ่เกินสามปีได้เบิ่งพวกนางเอกเขาประดับไว้ เพิ่นปลูกเส้นแนวเขตเพิ่นอันนี้ของลูกชายอันนี้ของแม่ เพิ่นปลูกเส้นแนวเขตเดี๋ยวจะหาไม้มาเฮ็ดหัวงามๆประดับคือจังของพ่อใหญ่ป่อ ไผเข้ามาก็สะดัดสะดุดหูสะดุดตา นะครับมีหัวมีห้าวนะ พูดกับบ้าน พักนะนางเอกหาดอกไม้มาประดับนะครับพี่น้องจักแม่นยังเนี่ย เอาแต่สิเก็บได้ว่าประดับเลยจักเป็นจันผาจักหมากแดง จักอีหยัง สำหรับนี่ลูกไส้เอามาไว้แต่ขายพี่น้องเป็น ไส้เกาหลี ไส้เกาหลีบ่ แม่นไส้เกาหลีไส้ประดับพี่น้อง ถังบักไงสนใจก็ทักมาถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ กับลูกไส้นะครับ เอามาไว้ขายบางทรง อ่ะเดินเดินนี่กระถมไว้แล้วบัดนี้ สนุกปลูกอ้วนเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่นี่ อาจจะมีโกดังปุ๋ยบางเฮ้อโรงเรือนนี่ยังจักอย่างนะครับถมไว้ ก็เหลือแค่นี้เนาะให้หน้าบัดนี้ <coughs> อ่าคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนที่นี่นะครับคลิปหน้ามียังดีๆจังพ่อกับไม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากช่องยายแก้ว family นำนะครับ เพิ่นสิมีหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งกันจังติดตามกันอีกสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละสวัสดีครับ